การประปานครหลวงได้จัดทำโครงการประกวดหนังสั้นเพื่อการรณรงค์คุณค่าของทรัพยากรน้ำ หัวข้อกระหายน้ำ โดยมีวัตถุประสงค์หลักเพื่อรณรงค์ให้ประชาชนตระหนักถึงคุณค่าและหวงแหนทรัพยากรน้ำในวันน้ำโลก โดยให้ภาพยนตร์สั้นที่ได้รับการคัดเลือกเป็นสื่อกลาง ให้ผู้ที่ได้รับชมนั้นได้รับรู้ถึงความสำคัญของทรัพยากรน้ำซึ่งโครงการประกวดภาพยนตร์สั้นในครั้งนี้ได้รับการตอบรับที่ดีจากเยาวชนที่สนใจในการทำภาพยนตร์สั้น โดยมีนักศึกษาส่งบทภาพยนตร์สั้นเข้าร่วมถึง สามสิบสี่ เรื่องจาก ยี่สิบสี่ สถาบัน
จุดประสงค์การจัดในครั้งนี้นะครับก็เนื่องจากว่าวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคมนี้นะครับก็เป็นวันน้ำโลกนะครับ ซึ่งซึ่ง เราได้ จัดกิจกรรมมาเป็นทุกปีนะครับปีนี้เราต้องการรณรงค์ให้ทุกคนรู้สึกคุณค่าของน้ำนะครับจึงเชิญบางไลก็ได้มีการกิจกรรมว่าเชิญชวน นะฮะนิสิตนักศึกษานะครับมาร่วมกิจกรรมนะให้ทุกคนส่งเรียกว่าเป็นกับเป็นภาพยนตร์สั้นเกี่ยวกับเรื่องกระหายน้ำมานะครับก็ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดียิ่งเลยนะฮะก็เป็นเหมือนกับการกระแสนะฮะให้ทุกคนเรียกถึงคุณค่าของน้ำนะครับ
คณะกรรมการได้เลือกบทภาพยนตร์สั้นที่ดีที่สุด ห้า เรื่อง พร้อมทั้งให้ทุนสนับสนุนการสร้างทุนละ ห้าหมื่น บาท พร้อมทั้งยังมีผู้กำกับภาพยนตร์มากความสามารถในวงการบันเทิง มาร่วมเป็นที่ปรึกษาในการผลิตภาพยนตร์สั้นให้แต่ละทีมที่ผ่านเข้ารอบ ได้แก่ลี ชาตะเมธิกุล ธันวาริน สุขพิสิทธิ์ ชาคอนชัยปรีชา มานุสวรสิงห์ และศิวโรจน์คงสกุล ซึ่งจะคอยแนะนำเทคนิคและคอยให้ข้อคิดดีๆในการผลิตภาพยนตร์สั้นแก่ผู้ประกวดในครั้งนี้ โดยผลงานของน้องๆในแต่ละทีมได้ถูกนำมาฉายให้ผู้เข้าชมงานนิทรรศการวันน้ำโลกได้ชม และยังถือว่าเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์หลักของงานนิทรรศการวันน้ำโลกในครั้งนี้
ก็ดีเพราะว่าปกตินักศึกษาทำหนังก็ต้องเหมือนหารกับเพื่อนทำอะไรเงี้ยแต่เวลามีองค์กรหรืออะไรอย่างงี้ที่เขาแบบ ก็มีทุนให้ก็ไม่ต้องออกตังค์เองแล้วก็ได้ทำสิ่งที่ตัวเองอยากทำด้วยประสบการณ์ก็เหมือนได้ศึกษาเกี่ยวกับน้ำมากขึ้น ได้รู้เรื่องน้ำมากขึ้นแล้วก็ แนวที่ทำก็เพิ่งเคยทำครั้งแรกที่เหมือนแบบว่าถ่ายสตูจัดไฟอะไรอย่างเงี้ย
ในกระบวนการที่ที่ได้ช่วยน้องไปฮะ ก็คือก็เราก็มาตั้งแต่ขั้นตอนของทำบทคุยกับเขามากกว่าว่าเขาอยากจะพูดอะไรผ่านหนังเรื่องนี้แล้วเราก็เลยให้คำปรึกษาว่าเขาอยากพูดอะไรแล้วมันเผื่อมันจะพูดแล้วมันจะลึกซึ้งขึ้นหรือว่า เป็นตัวเขามากขึ้นก็จริงๆสำหรับโครงการของการประปาเองอ่ะเราก็เพิ่งมาร่วมด้วยครั้งแรกรู้สึกดีนะคือก็ต้องขอบคุณผู้ใหญ่แหละว่าจัดโครงการดีๆให้กับเยาวชนนักศึกษาซึ่งทางการประปา มองเห็นสื่อทางภาพยนตร์อ่ะมีมีผลกับ กับเยาวชนและมีผลกับผู้ชม